ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับในการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันนะครับของยี่ห้อ TOP BMS นะครับของ BMS รุ่น 128S นะครับ ว่าจะติดตั้งยังไงนะครับแล้วมันมีการป้องกันไว้ยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับที่ส่งให้นะครับ เป็นไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ ทำการดาวน์โหลดนะครับ ถ้าคนไหนแบบนี้ดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดด้วยแอปพลิเคชันอื่น คือตัวนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วเปิดด้วยเบราว์เซอร์อื่นนะครับ จากนั้นนะครับตัวโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทำการเปิดนะครับแล้วทำการติดตั้งนะครับ ครับถ้าเป็นไฟล์ zip มานะให้ทำการแยกไฟล์ออกก่อนนะครับ แยกไฟล์นะครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์นะครับนามสกุล .apk นะครับ ให้ทำการติดตั้งนะครับ สำหรับคนไหนที่ติดตั้งไม่ได้หรือว่าขึ้นระบบป้องกันนะครับ เป็นขายแอนตี้ไวรัสนะครับ ให้เราทำการนะครับ ไปที่นะครับ Google Play นะครับก็จะมีคำเตือนแบบนี้ขึ้นมานะครับ นะครับก็ทำการเปิดนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกดสแกน นะครับ แล้วชื่อบลูทูธนี้ก็จะเรียงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่านะครับตัว BMS ของเราเนี่ยนะครับเป็นรุ่นไหนนะครับ จากนั้นให้เรากดเลือกเข้าไป นะครับ แล้วกดคำว่า Set นะครับ นะครับ แล้วก็กดคำว่าตรง State นะครับคำว่า Set นี่ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตัว State นี่ก็จะเป็นค่าเซลล์ต่างๆนะครับ ให้เราดูได้นะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับ ถ้าที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ ติดตั้งไม่ได้นะครับ ขึ้น Error นะครับ ให้ทำการมานะครับ ไปที่นะครับ นะครับ ไปที่ App Store นะครับ ให้ไปทำการปิด Protect ออกก่อนนะครับ มาที่ Play Store นี้ตัวนี้นะครับทำการเปิดนะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ให้ไปที่นะครับ ตรงรูปคนตรงนี้นะครับ นะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้มาที่นะครับ Play Protect นะครับ คือตัวนี้ นะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้เราทำการนะครับปิดนะครับ โดยมาที่รูปเฟืองข้างบนนะครับ แล้วทำการปิดนะครับ นะครับ แค่นี้เราก็จะทำการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ ส่วนในมีปัญหาอะไรก็ให้สอบถามได้นะครับ